ครับ สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ผมนายสุนัทประพานวงศ์พร้อมด้วยนายภัครพลบุญครอบ และนายณัฐนนท์หนอกเทียน วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงงานเรื่องแอปสอนเล่น Sudoku ครับ
ครับมาเริ่มกันที่แนวคิดและที่มานะครับ แนวคิดเราได้มาจากแอปเกม Sudoku ครับ ซึ่งเกม Sudoku เนี่ยเป็นเกมแก้ไขปริศนาตัวเลขครับ ซึ่งเราจะเติมตัวเลขหนึ่งถึงเก้าลงในช่อง ซึ่งในแต่ละแถวแนวตั้งและแนวนอนนั้นห้ามมีเลขซ้ำกันครับ แต่ว่าแอปที่เราคิดเนี่ยเป็นแอปช่วยสอนเล่นเกม Sudoku ครับ ซึ่งจะมีวิธีเอ่อเล่นแล้วก็ช่วยสอนมีคำใบ้ต่างๆ ช่วยให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะให้ศึกษาวิธีการสร้างแอปพลิเคชันโดยบนระบบปฏิบัติการ Android ครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้เล่นที่สนใจเนี่ยได้มีโอกาสได้ทดลองเล่นแล้วก็ฝึกฝนและเล่นไปในตัวครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้เล่นได้ใช้ความคิดความคิดแล้วก็วิเคราะห์ในการแก้ไขปัญหาของเกมครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ขั้นแรกเลยเราศึกษาวิธีการสร้างแอปเกม Sudoku ก่อนเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ค้นหาโปรแกรมที่จะสร้างเกม Sudoku ขึ้นมา เออเราใช้โปรแกรม Android Studio ในการสร้างแอปครับ หลังจากนั้นเราใช้โปรแกรม Eclipse ในการอ่านโค้ด Java ซึ่งโค้ด Java เนี่ยเราใช้มาจากโปรแกรม Java เจ ดี เค ซึ่งเป็นโค้ด Java สำเร็จรูปครับ สรุปผลครับ แอปพลิเคชัน Sudoku เนี่ยเอ่อเพื่อสำหรับผู้เล่นที่เล่นเกม Sudoku ใหม่ แล้วก็เพื่อผู้เล่นเนี่ยจะได้ฝึกการเล่นเกม Sudoku ไปในตัวครับ
ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ present รูปตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น source code ที่จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาแอป Android นะครับ โดยแอปนี้จะเป็น Java ชุดสำเร็จรูปนะครับ โดยที่แอปตัวนี้พัฒนาโดย Android Studio นะครับ แล้วก็ใช้ชุดคำสั่ง Java เจ ดี เค เพื่อทำการ compile ให้แอปสำเร็จรูป และนำมาใช้งานได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นหน้าหน้าต่างของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ โดยแอปแรกนะครับ จะเป็นคู่มือแนะนำเกี่ยวกับแอปการเล่น Sudoku นะครับ จะเป็นการอธิบายต่างๆ ว่าเล่นยังไงจัดทำยังไง เล่นโดยเติมตัวเลขอะไรนะครับ ส่วนแอปต่อไปนะครับ จะเป็นหัวใจหลักของโครงงานนี้คือ Sudoku ครับ จะทำโดยโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ มีอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันคือเล่นต่อเริ่มเกมและออกจากเกมครับ โดยมีระดับความยากง่ายอยู่ สาม ระดับคือง่าย ปานกลางและยากครับ โดยในหน้าต่างนี้นะครับ จะมีการอธิบายอยู่คือสีส้มคือ cursor นะครับ ส่วนสีเขียวอ่อนนี่คือการใบ้ หนึ่งตัวเลขนะครับ ส่วนการ สีเขียวนี้นะครับ จะเป็นการใบ้สองตัวเดียวนะครับ ตัวเลขตัวอักษรตัวเดียว โดยเติมได้แค่หนึ่งตัวอักษรนะครับ ส่วน สีขาวนะครับ จะเป็นการใบ้ ตามที่ เห็นนะครับสามตัวเลข อย่างเช่นผมจะลองเติมเลขสี่ลงไปนะครับ มันก็จะเห็นว่ามีสีเขียวอ่อนเพิ่มขึ้นมา และสีเขียวเข้มเพิ่มมาอีกสองแถว จะเป็นการใบ้ว่าเติมตัวเลขนี้ให้ครบนะครับ ถ้าขึ้นสีแดง หมายความว่าไม่สามารถเติมตัวเลขต่อไป ให้แก้ไขตัวเลขโดยการลบช่องอื่นออกนะครับ โดยเมื่อเติมครบแล้วจะเป็นแถบสีเขียวทั้งแถบเก้าคูณเก้านะครับ หรือเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ช่องนะครับ ครับพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ